คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ที่ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ได้เล่า เพราะเขาแซะว่าเราเป็น expert ด้านการอธิบาย
EP14 การสร้างรายได้อย่างยั่งยืนในภาคการท่องเที่ยวไทย สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับกิ้งนะคะ กับพอดแคสต์ของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจ คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ พอดแคสต์ที่ปล่อยให้นักเศรษฐศาสตร์ได้เล่า เพราะเขาแซะว่าเราคือ expert ด้านการอธิบาย วันนี้ค่ะ กิ้งอยู่กับ expert ด้านการอธิบายอีกคนนึงนะคะ เป็นอาจารย์ประจำคณะพัฒนาการเศรษฐกิจของเรานั่นเองค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ วัฒนกุลจรัสค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับผม
วันที่1เราจะได้เจอกันไหมคะ1พฤศจิกายนนี้ค่ะ
เจอกันแน่นอนครับ เพราะเรามีเลือกตั้งใช่ไหมครับคณบดี ที่คณะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพูดเลือกตั้งแล้วเว้นวรรคไปเดี๋ยวคนตกใจว่าเรามีเลือกตั้งอะไร
ครับ อ๋อครับเลือกตั้งคณบดีอะนะครับคนใหม่ ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็วันที่1พฤศจิกายนนะคะอาจารย์อย่างที่เราทราบกันดีว่าลุงตู่เนี่ยประกาศเปิดประเทศแล้วค่ะ ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยกินจะชวนอาจารย์คุยเรื่องนี้ได้ไหมคะ เราจะคุยเรื่องอะไรกันดีเอ่ย
ได้ครับได้ก็ ทันสถานการณ์นะครับเพราะว่าวันที่1พฤศจิกายนนะครับเราก็จะเปิดประเทศกันแล้วนะครับหลังจากที่ปิดกันมานานนะครับคุณกิ้งพอทราบไหมครับว่าเราปิดประเทศกันมานานเท่าไหร่แล้ว
เกือบจะ2 ปีแล้วไหมคะอาจารย์ที่กิน work from home อยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะ
อ่า ใช่ใช่พวกเราก็ work from home นะครับเรามารื้อฟื้นอดีตกันหน่อยแล้วกันนะครับอดีตไม่นานมานี้เองนะครับ รู้ไหมครับว่าโควิด -19 รายแรกนะครับที่เข้ามาสู่ประเทศไทยเนี่ยประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยคือวันที่ 13 มกรานะครับ 2563 อันนั้นคือรายแรกเลยนะครับเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนจากเมืองอู่ฮั่นเลยนะครับประเทศจีนนะครับเราก็ตรวจพบเชื้อนักท่องเที่ยวรายนี้นะครับที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยตอนนั้นก็เป็นข่าวฮือฮากันพอสมควรนะครับตื่นเต้นกันมากจนในที่สุดแล้วก็เหตุการณ์ก็มาเรื่อยๆนะครับ ก็มีการระบาดนะครับระบาดจนกระทั่งมาถึงประมาณ ปลายเดือนนะครับปลายเดือนมีนาคมนะครับรัฐบาลก็ได้ประกาศอะไรครับพรกฉุกเฉินนะครับจัดตั้งศบคขึ้นมานะครับแล้วก็ประกาศล็อกดาวน์นะครับในปลายเดือนมีนา2563เพราะฉะนั้น มีนา2563จนมาถึง วันนี้นะครับก็รวมระยะเวลาล็อกดาวน์ประเทศเนี่ยนะครับมาก็ประมาณเท่าไหร่ครับ1ปี8เดือนพอดีเลย นะครับ โอเคช่วงเวลา1ปี8เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับก็เป็นช่วงเวลาของการปิดประเทศในด้านการท่องเที่ยวการเดินทางระหว่างประเทศอย่างถาวรไปทั่วโลกเลยนะครับก็ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยเท่านั้น จนกระทั่งแต่ละประเทศเนี่ยนะครับทุกวันนี้เนี่ยก็เริ่มควบคุมสถานการณ์ได้นะครับก็มีการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด -19 ออกมาหลากหลายยี่ห้อนะครับทำให้ประชากรในโลกเนี่ยก็เริ่มมีภูมิคุ้มกันกันมากขึ้นนะครับทั้งที่มีภูมิคุ้มกันมาจากวัคซีนภูมิคุ้มกันจากภูมิคุ้มกันหมู่นะครับหรือภูมิคุ้มกันจากธรรมชาตินะครับแบบ ร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับก็มีภูมิคุ้มกันก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นบางประเทศนะครับในโลกนี้ก็เริ่มมีการเปิดการเดินทางและท่องเที่ยวภายในประเทศขึ้นมาก่อนและจากนั้นก็เปิดเดินทางระหว่างประเทศขึ้นมานะครับประเทศไทยก็เช่นกันนะครับก็กำลังจะเปิดประเทศกันอย่างที่ทราบกันนะครับวันที่1พฤศจิกายน2564ก็แน่นอนนะครับว่าในการเปิดประเทศครั้งนี้ของประเทศไทยเนี่ยก็คงจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปคงไม่ได้เปิดทีเดียวเปิดโล่งโจ้งนะครับก็คือเปิดประเทศตามความเหมาะสมคำนึงถึงความปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขนะครับปรับมาตรการรองรับต่างๆกันไปตามความเสี่ยงของแต่ละพื้นที่ท่องเที่ยวนะครับ อย่างนั้นก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับวันนี้เราก็มาคุยปูพื้นกันเบื้องต้นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวไทยว่าการท่องเที่ยวไทยเนี่ยสามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืนอย่างไรกันดีไหมครับคุณกิ้ง
ดีเลยค่ะ อาจารย์เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้พอดีเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นน่ะกิ้งอาจจะขออนุญาตให้อาจารย์ช่วยอธิบายหน่อยนะคะ กับคำว่าการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยมันหมายความว่าอย่างไรคะ
อ๋อได้ครับคำว่าการสร้างรายได้อย่างยั่งยืนในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยครับผมขอเริ่มต้นอย่างนี้ครับว่ามันมีหลายนิยามมากนะครับนิยามแต่ละนิยามก็ครอบคลุมขอบเขตต่างๆกันไปบางนิยามก็มีความหมายที่กว้างมากนะครับครอบคลุมตั้งแต่ความยั่งยืนของธุรกิจความยั่งยืนของชุมชนความยั่งยืนของสังคมความยั่งยืนของเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมโดยรวมทั้งหมดนะครับแต่ในวันนี้นะครับพอดีเวลาเราค่อนข้างจำกัดนะครับ ผมจะขอนิยามที่แบบค่อนข้างแคบสักหน่อยแล้วกันนะครับโดยจะมุ่งเน้นไปที่ภาคการท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั่นเองนะครับ ในนิยามที่แคบๆแบบนี้นะครับผมได้ปรับปรุงมาจากนิยามที่อ้างอิงมาจาก จอห์นเอลคิงตันนะครับเขาเป็นใครจอห์นเอลคิงตันเป็นนักเขียนเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้ประกอบการนะครับเขามีความเชี่ยวชาญและประสบการณ์โดยตรงเกี่ยวกับเรื่องของความรับผิดชอบขององค์กรนะครับหรือที่เรียกว่า corporate responsibility นะครับรวมถึงการพัฒนาอย่างยั่งยืนเรียกว่า sustainable development นะครับ จอห์นเอลคิงตันเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้นะครับแปลเป็นไทยนะครับการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้านเศรษฐกิจจำเป็นต้องสร้างคุณค่าให้แก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายอย่างสมดุล โดยมีผลกำไรนะครับเป็นเสมือนทางผ่านไปสู่ประโยชน์สุขร่วมกันของทุกๆฝ่ายเพื่อให้ทุกๆฝ่ายเติบโต นะครับอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกัน
อันนี้ก็จะเป็นเหมือนคำนิยาม ในการมองภาพของเศรษฐกิจใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดในภาคของการท่องเที่ยวนะคะนิยามนี้เนี่ยมันจะมาเชื่อมโยงกันได้อย่างไรคะ
ครับ อ๋อครับผมในวันนี้นะครับอย่างที่บอกจำกัดเรื่องเวลานะครับผมก็จะปรับเอานิยามอันนี้ให้เข้ากับภาคการท่องเที่ยวไทยโดยตีขอบเขตการวิเคราะห์ไว้เฉพาะเรื่องของการสร้างรายได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้คือเรื่องของการสร้างรายได้อย่างเดียวนะครับยังไม่ได้ไปรวมถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของชุมชนนะครับการท่องเที่ยวไทยนี่นะครับเกี่ยวข้องกับธุรกิจหลากหลายมากโดยสามารถจะแบ่ง ธุรกิจท่องเที่ยวไทยเนี่ยออกได้เป็น12ธุรกิจ นะครับ12ธุรกิจนะครับแต่ผมจะแบ่งออกมาเป็น2กลุ่มใหญ่แล้วกันนะครับ2กลุ่มใหญ่นี้ของผมเนี่ยแบ่งตามสัดส่วนรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรกเป็นกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวหลักซึ่งนักท่องเที่ยวมักจะต้องมีรายจ่ายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับกับธุรกิจกลุ่มนี้ หลีกเลี่ยงได้ยากมากนะครับลองทายสิครับว่ามีธุรกิจอะไรบ้าง
ธุรกิจหลักก็น่าจะเป็นพวกโรงแรมที่พักแล้วก็อาหารการกินอะไรอย่างนี้ป่ะคะอาจารย์
ใช่ครับเพราะว่าทุกคนนักท่องเที่ยวทุกคนต้องมีที่พักแน่นอนถ้าเขาเป็นนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับคือจริงๆมันมีนักทัศนาจรคือไปเช้าเย็นกลับอันนั้นก็ไม่ต้องพักโอเคแต่ถ้าเราแอสซูมว่ามันคือนักท่องเที่ยวนะครับเขาต้องมีที่พักแล้วเขาก็ต้องมีอาหารการกินอย่างน้อยก็ต้อง2มื้อ3มื้อนะครับ เอาแหละแน่นอนนะครับธุรกิจที่1ก็คือที่พัก2คือธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม3ธุรกิจการเดินทางรถยนต์นะครับ4ธุรกิจของฝากและของที่ระลึกนะครับอันนี้ก็คือ4ธุรกิจหลักนะครับแต่บางจังหวัดของประเทศไทยนะครับคุณจิงก็ทราบดีนะครับบางจังหวัดของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่ใกล้ทะเลมีเกาะแก่งมากมายนะครับอย่างเช่นภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ชลบุรีระยองตราดจังหวัดเหล่านี้เนี่ยก็จะมีธุรกิจที่5เป็นธุรกิจหลักก็คือธุรกิจการเดินทางโดยเรือ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมีธุรกิจหลักไปแล้วเนี่ยแสดงว่าก็ต้องมีกลุ่มธุรกิจรองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณกิ้งทายถูกนะครับมีธุรกิจหลักแล้วก็ต้องมีธุรกิจรองนะครับธุรกิจรองหรือธุรกิจกลุ่มที่2ของผมนะครับเป็นธุรกิจอีก8กลุ่มที่เหลือใช่ไหมครับ ซึ่งเป็นกลุ่มที่นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่เลี่ยงจะไม่จ่ายเงิน ค่าใช้จ่ายในด้านนี้ได้นะครับ ซึ่งก็คือไม่ใช่รายจ่ายหลักของนักท่องเที่ยวนั่นเองนะครับดังนั้นกลุ่มนี้นะครับจะไม่ได้มีรายรับจากนักท่องเที่ยวทุกๆคน เพราะนักท่องเที่ยวบางคนอาจจะไม่มีค่าใช้จ่ายในด้านนี้โอเคไอ้กลุ่มไอ้ท่องเที่ยวรองเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็มีธุรกิจเดินทางโดยรถไฟธุรกิจโดยทาง เดินทางโดยเรือนะครับยกเว้นแต่จังหวัดที่มีเกาะกับทะเลนะครับอย่างที่ผมบอกไว้นะครับแล้วก็ธุรกิจถัดมาคือธุรกิจการเดินทางโดยเครื่องบินนะครับ ธุรกิจอุปกรณ์เดินทางและท่องเที่ยวธุรกิจนำเที่ยวและบริการจองธุรกิจท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ธุรกิจท่องเที่ยวเชิงกีฬาและนันทนาการและสุดท้ายก็คือธุรกิจท่องเที่ยวเฉพาะด้านอื่นๆนะครับเช่น ธุรกิจนวดสปาโรงเรียนสอนทำอาหารโรงเรียนสอนศิลปะมวยไทยรำไทยอะไรพวกนั้นเป็นต้นนะครับ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่าสมมติเวลานักท่องเที่ยวอะค่ะอาจารย์เขาจ่ายเงินเนี่ยแปลว่ารายได้หลักๆเนี่ยจะไปอยู่กับกลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวหลักมากกว่ากลุ่มธุรกิจท่องเที่ยวรองหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่ถูกต้องครับเพราะว่าจากที่ผมจัดกลุ่มนั้นเนี่ยนะครับ กลุ่ม สี่ธุรกิจหลักเนี่ยเขาย่อมจะได้รับรายได้มาจากนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับรู้ไหมครับร้อยละเท่าไหร่ ร้อยละ80 ถึง 85ของรายได้จากการท่องเที่ยวนะครับจะตกอยู่กับเพียงแค่สี่ธุรกิจหลักที่ผมบอกไปที่พักอาหาร ของฝากของที่ระลึกอะไรพวกนั้นนะครับส่วนธุรกิจรองอีก8ธุรกิจที่เหลือเนี่ยปรากฏว่ามีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเพียงร้อยละ15 ถึง 20เท่านั้นเองนะครับพูดอย่างนี้ดีกว่าพูดให้เห็นภาพชัดๆนะครับว่านักท่องเที่ยวรายหนึ่งนะครับสมมติเขาจ่ายเงินควักกระเป๋ามา 10,000 บาท 10,000 บาทที่เขาจ่ายไปเนี่ยนะครับ 8,000 บาทถึง 8,500 เนี่ยจะตกอยู่กับธุรกิจท่องเที่ยวหลัก ส่วนอีกประมาณเศษเงินนะครับ 1,500 ก็ถึง 2,000 จะตกกระจายไปอยู่กับธุรกิจท่องเที่ยวรองอีก8สาขาที่เหลือ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องการกระจายรายได้ในกลุ่มของธุรกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวบ้างไหมคะ
เนี่ยครับพูดใช่ครับเรื่องเกี่ยวกับการกระจายรายได้แน่ๆนะครับเพราะว่าจะได้รับผลกระทบนะครับลองดูนะครับสมมุติว่าเรามีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาสักหน่อยนะครับรายได้จากการท่องเที่ยวที่เพิ่มขึ้นมาก้อนหนึ่งเนี่ยก็จะกระจุกตัวอยู่บางธุรกิจที่เป็นธุรกิจหลักส่วนธุรกิจรองอื่นๆก็จะได้รับ ส่วนแบ่งออกไปนิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าภาคการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่มีแค่4สาขาหลักนะครับแต่ยังมี8สาขารองอยู่ด้วยนะครับ และเรายังต้องคำนึงถึงการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นหลักแล้วนะครับการเพิ่มขึ้นอย่างมากของรายได้ธุรกิจท่องเที่ยวหลักอย่างเดียวเนี่ยโดยธุรกิจท่องเที่ยวรองอื่นๆเนี่ยถูกทิ้งห่างก็คือรายได้เนี่ยเขาได้น้อยนะครับการเพิ่มขึ้นของรายได้ที่น้อยในธุรกิจ8สาขารองเนี่ยนะครับย่อมทำให้การเติบโตในภาคการท่องเที่ยวเนี่ยไม่ยั่งยืนนะครับเพราะไม่ได้เติบโตไปอย่างพร้อมๆกันตามนิยามที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นเราต้องมาสนใจในเรื่องของการกระจายรายได้ให้กับธุรกิจท่องเที่ยวรองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเราก็ต้องพยายามการกระจาย รายได้ให้กับธุรกิจท่องเที่ยวรองด้วยนะครับ ลองดูนะครับหากธุรกิจท่องเที่ยวรองสาขา ทั้ง8สาขาดังกล่าวเนี่ยครับเขามีรายได้ไม่เพียงพอที่จะค้ำจุนธุรกิจอยู่นะครับเพราะรายได้ส่วนใหญ่จากการท่องเที่ยวไปกระจุกอยู่เพียงแค่4สาขาหลักนะครับรายได้เพียงน้อยนิดนะครับที่ตกอยู่บนธุรกิจท่องเที่ยวรองนะครับก็จะทำให้เกิดอะไรครับกำไรของธุรกิจก็ลดลงหดขาดทุนปิดกิจการห่วงโซ่อุปทานการท่องเที่ยวไทยหรือที่เราเรียกว่า Tourism Supply Chain ก็จะขาดสะบั้นไปนะครับธุรกิจท่องเที่ยวหลัก4สาขาเนี่ยก็จะขาดกิจกรรมสนับสนุนอื่นๆนะครับ การส่งมอบสินค้าและบริการท่องเที่ยวไทยให้กับธุรกิจ ท่องเที่ยวนะครับ ให้กับนักท่องเที่ยวก็จะขาดคุณค่า นะครับธุรกิจท่องเที่ยวไทยก็จะมีความจืดชืดขึ้นมาทันทีนะครับเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวไทยก็จะเป็นไงครับหดตัวไม่ยั่งยืนหากธุรกิจท่องเที่ยวไทยเนี่ยครับหดตัว ไม่ยั่งยืนลงไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ภาคการท่องเที่ยวไทยก็จะแข่งขันไม่ได้ ขาดความยั่งยืนนั่นเองนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีอย่างไรไหมคะเพื่อที่จะให้รายได้ของการท่องเที่ยวไทยเนี่ยมัน กระจายไปยังธุรกิจท่องเที่ยวรองอื่นๆด้วยเพื่อจะช่วยสร้างความยั่งยืนทางรายได้ให้กับภาคการท่องเที่ยวค่ะ
ครับโดยหลักแล้วนะครับมันไม่ยากแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยก็ต้องพยายามกันหน่อยนะทุกฝ่ายต้องช่วยกันทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับผมจะขอยกตัวอย่างวิธีการสัก 2-3 วิธีนะครับวิธีการแรกก็คือจัดการทางด้านอุปทานการท่องเที่ยวไทยให้มีความเชื่อมโยงกันระหว่างธุรกิจท่องเที่ยวหลักและรองนะครับวิธีนี้ได้ประโยชน์ถึง2เด้งนะครับเด้งแรกคือธุรกิจสาขาต่างๆนะครับ เขาจะมีความเชี่ยวชาญความชำนาญงานจำเพาะด้านกันคนละแบบนะครับเพราะฉะนั้นเขาจำเป็นต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันการพึ่งพาเนี่ยซึ่งกันและกันเนี่ยนะครับ ในเรื่องของความโดดเด่นของธุรกิจอื่นๆในด้านที่เราไม่ถนัดเนี่ยนะครับก็จะทำให้ธุรกิจท่องเที่ยวเนี่ยครับดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพราบรื่นคล่องตัวนะครับอย่างยกตัวอย่างนะครับธุรกิจที่พักสร้างความเชื่อมโยงกับธุรกิจวัฒนธรรม ธุรกิจอาหารเครื่องดื่มสร้างความเชื่อมโยงกับธุรกิจกีฬาและนันทนาการนะครับเหล่านี้ก็จะทำให้เกิดการกระจายรายได้ขึ้นไปนะครับเกิดการท่องเที่ยวแบบครบวงจรนะครับนักท่องเที่ยวที่เข้าที่พักโรงแรมสักแห่งหนึ่งก็จะมีแพ็กเกจพร้อมกับไปท่องเที่ยววัฒนธรรมกีฬานันทนาการ ก็เกิดการร่วมมือกันนะครับภาครัฐส่งเสริมก็จะช่วยสร้างความยั่งยืนนะครับส่วนประโยชน์เด้งที่2นะครับการสร้างความเชื่อมโยงของธุรกิจท่องเที่ยวดังกล่าวนะครับมันจะเกิดให้เกิดผลของตัวทวีคูณขึ้นมานะครับอย่างเช่นนักท่องเที่ยวจ่ายเงินเพิ่ม 10,000 บาทไปกับค่าที่พักนะครับเงิน1บาทจากการจ่ายค่าที่พักเนี่ยก็จะสร้างความเชื่อมโยงนะครับให้กับธุรกิจท่องเที่ยวที่เหลือนะครับจนในที่สุดแล้วเงิน1บาทก็อาจจะเพิ่มขึ้นกลายเป็นเงิน 15,000 ก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ
ฟังแล้วก็ดูดีนะคะสำหรับการท่องเที่ยวแบบว่าที่ส่งเสริมทั้งการท่องเที่ยวหลักแล้วก็การท่องเที่ยวรองนะคะถ้าอย่างนี้ค่ะเมื่อกี้วิธีการแรกไปแล้วแล้ววิธีการที่สองค่ะน่าจะเกี่ยวข้องกับการจัดอุปสงค์การท่องเที่ยวหรือเปล่าคะ
ใช่ครับวิธีที่2นะเป็นการจัดการด้านอุปสงค์ท่องเที่ยวไทยนะครับอุปสงค์ท่องเที่ยวไทยเนี่ยมีลักษณะสำคัญหลายประการน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ในลักษณะสำคัญหลายประการเนี่ยนะครับมันก็จะบอกกลยุทธ์ทางการท่องเที่ยวให้เราด้วยนะครับมาดูนะครับประการแรกประเทศไทยมีทั้งหมดกี่จังหวัด76จังหวัดนะครับแต่พบว่ามีเพียงแค่16จังหวัดของไทยนะครับที่ได้รับส่วนแบ่งจากการท่องเที่ยวเนี่ยครับมากถึง85นะครับร้อยละ85ในขณะที่อีก60จังหวัดที่เหลือของประเทศไทยนะครับมีรายได้ด้วยเพียงสัดส่วนเพียงร้อยละ15เท่านั้นเองนะครับข้อเท็จจริงนี้มองได้2ด้านนะครับด้านแรกก็คือหากการท่องเที่ยวใน16จังหวัดของไทยนะครับหดหายไปนะครับโดยที่รายได้ไม่ได้ไปโผล่ที่จังหวัดอื่นเลยนะครับคาดการณ์ได้เลยนะครับว่าภาคการท่องเที่ยวไทยจะสูญรายได้ไปอย่างมหาศาลนะครับถ้ามองในอีกมุมหนึ่งนะครับหากรายได้จากการท่องเที่ยวของ60จังหวัดที่เหลือหายไปนะครับซึ่งเป็นส่วนน้อยนะครับก็จะไม่ค่อยกระทบกับรายได้จากการท่องเที่ยวไทยเท่าไหร่นะครับในมุมที่2นะครับหากเรามุ่งเน้นการเพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว16จังหวัดของไทยนะครับซึ่งเป็น16จังหวัด ท่องเที่ยวหลักเนี่ยครับย่อมกระตุ้นรายได้จากการท่องเที่ยวไทยเนี่ยให้สูงมากนะครับมากกว่าแล้วก็ง่ายกว่าที่เราจะไปทุ่มเทกับอีก60จังหวัดที่เหลือนะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย16จังหวัดที่เป็นท่องเที่ยวหลักเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าจริงๆกิ้งแอบลุ้นนะว่ามีจังหวัดของจริงหรือเปล่าเพราะจริงคิดว่าจังหวัดของจริงเนี่ยค่อนข้างจะเป็นการท่องเที่ยวหลัก
จังหวัดอะไรครับของกิ้ง
เพชรบุรีค่ะ
อ๋อเพชรบุรีโอเคลองดูสิครับว่ามีไหมนะครับโอเค16จังหวัดนะครับจริงๆมาจาก5ภูมิภาค5ภูมิภาคภูมิภาคละ3จังหวัดแล้วก็บวกกรุงเทพอีก1จังหวัดเข้าไปนะครับก็เป็น16จังหวัดพอดีเรามาดูกันนะครับภาคเหนือก็คือเชียงใหม่เชียงรายพิษณุโลกภาคใต้สุราษฎร์ภูเก็ตกระบี่ภาคอีสานนะครับอุดรขอนแก่นนครราชสีมา ภาคตะวันตกกับภาคกลางนะครับรวมกันเป็นกาญจนบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับมีจังหวัดของ เพชรบุรีด้วยนะครับของคุณกิงและสุดท้ายคือตะวันออกก็คือชลบุรีระยองและก็ตราด
แล้วอย่างนี้ค่ะอาจารย์ลักษณะสำคัญประการที่สองของการท่องเที่ยวไทยในด้านอุปสงค์ของท่องเที่ยวเนี่ยคืออะไรล่ะคะ
ครับหลายจังหวัดนะครับอุปสงค์ท่องเที่ยวไทยเนี่ยสูงมากนะครับมาจากนักท่องเที่ยวคนไทยเที่ยวกันเองแต่ก็มีบางจังหวัดเท่านั้นนะครับที่เป็นรายได้จากนักท่องเที่ยวที่มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับจังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวมากกว่าครึ่งมาจากนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็คือกรุงเทพเชียงใหม่ภูเก็ตกระบี่สุราษฎร์ชลบุรีและก็ตราด นะครับส่วนประจวบคีรีขันธ์นะครับได้ครึ่งๆพอดีเลยไทยต่างชาติมากันคนละครึ่งนะครับพูดง่ายๆนะครับว่าการกระตุ้นรายได้จากการท่องเที่ยวในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็ต้องใช้กลยุทธ์กลวิธีเนี่ยแตกต่างกันไปเพราะว่าอะไรครับ แต่ละจังหวัดก็จะมีนักท่องเที่ยวไทยต่างชาติในสัดส่วนที่ต่างกันพฤติกรรมการท่องเที่ยวการจับจ่ายใช้สอยของนักท่องเที่ยวไทยต่างชาติก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ละจังหวัดก็ทราบดีนะครับว่าตัวเองเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไทยหรือต่างชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็ปรับกลยุทธ์ให้ถูกต้องแล้วกันนะครับ
ค่ะแล้วมีประการที่3ไหมคะในด้านของการท่องเที่ยวไทยในด้านอุปสงค์ของการท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับดูจากเวลาแล้วนะครับเวลาเราเหมือนเราใช้เวลามาล่วงเลยคิดไม่ถึงนะครับเวลาใกล้หมดแล้วผมขอพูดประการสุดท้ายแล้วกันนะครับว่าเราสามารถแบ่งและจัดการนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยเป็นกลุ่มที่นักท่องเที่ยวประเภทค่อนข้างประหยัดการใช้จ่ายนะครับใช้เงินอย่างระมัดระวัง แต่เขาไม่ได้หมายความว่าเป็นนักท่องเที่ยวรายได้น้อยนะครับเขาอาจจะเป็นรายได้มากก็ได้เป็นนักท่องเที่ยวที่มีรายได้เยอะแต่เขาจับจ่ายใช้สอยอย่างประหยัดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ พฤติกรรมการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวที่มีความประหยัดนะครับเขาจะจ่ายเพียงแค่4รายการหลักเท่านั้นเองนะครับกลุ่มนี้นะครับเราค้นพบว่าในตลาดบ้านเราเนี่ยนะครับมีมากถึง 49-50% เลยนะครับที่มาจากกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะประหยัด นะครับก็คือใช้จ่ายน้อยนะครับเพราะฉะนั้น กลุ่ม 49-50% ที่ใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยใน4รายการหลักนะครับ4รายการหลักเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องไปกระตุ้นเขามากแล้วเพราะกระตุ้นเขาเท่าไหร่ก็ตามเนี่ยเขาก็จะจ่ายเพียงแค่4รายการหลักเท่านั้นเองมันจะไม่มีการกระจายไปยัง8สาขารองนั้นเลยนะครับ ต่อไปมาดูกลุ่มที่2กลุ่มที่2เนี่ยนะครับก็เป็นอีกครึ่งหนึ่งนะครับประมาณ51%นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่น่าสนใจเพราะรายจ่ายจากการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับเขากระจายไปยัง8สาขารองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่เราควรจะกระตุ้นนะครับให้เกิดการสร้างรายได้มากขึ้นนะครับแต่นะครับเราลองมาเจาะลึกกันหน่อยในกลุ่มที่2เนี่ยนะครับยังแบ่งเป็น3กลุ่มย่อยนะครับกลุ่มย่อยแรกเนี่ยครับเป็นกลุ่มใหญ่นะครับประมาณ30%ถึงแม้เขาจะมีค่าใช้จ่ายในธุรกิจรอง8สาขานะครับแต่เขาก็ใช้จ่ายแบบระมัดระวัง นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม30% นี้เราอาจจะไม่ต้องไปกระตุ้นมากนักนะครับ เพราะผลตอบแทนที่ได้จากการกระตุ้นจากกลุ่มนี้เนี่ยจะได้น้อยนะครับมาดูกลุ่มที่2กลุ่มที่2เป็นกลุ่มขนาดกลางๆเนี่ยครับมีขนาดของกลุ่มตลาดประมาณ20%นะครับซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยมีค่าใช้จ่ายรองมากกว่ากลุ่มแรกนะครับแต่เป็นการใช้จ่ายแบบเฉลี่ยเฉลี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเรามีกำลังความสามารถพอก็อาจจะกระตุ้นกลุ่มนี้ด้วยก็ได้นะครับแต่ถ้าเรามีทรัพยากรที่จำกัดในการกระตุ้นนะครับเราลองมาดูกลุ่มสุดท้ายครับกลุ่มสุดท้ายเหลือเพียงแค่1% เท่านั้นเองกลุ่มนี้น่าสนใจมากนะเป็นกลุ่มขนาดเล็กเพียง1% ของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยแต่กลุ่ม1% เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่มีการใช้จ่ายในธุรกิจท่องเที่ยวรองเนี่ยสูงมากเลยนะครับสูงมากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะกระตุ้นกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่ม1%เนี่ยให้ได้นะครับผมไม่อยากจะเรียกว่ากลุ่ม high-end เขาอาจจะเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากแต่เขาใช้จ่ายในธุรกิจท่องเที่ยวรองมีการกระจายรายได้ในธุรกิจท่องเที่ยวรองเนี่ยสูงนะครับ เขาก็จะเป็นกลุ่มที่เราน่าสนใจที่จะทำการกระตุ้นแล้วก็จะช่วยทำให้การท่องเที่ยวไทยเนี่ยมีการยั่งยืนนะครับอันนี้ก็ ทั้งหมดนี้ที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับคุณกิ้งมีอะไรจะพูดต่อไหมครับ
ไม่มีค่ะแต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยกิ้งก็มีทริปเหมือนกันนะคะกิ้งก็เพิ่งนึกออกว่าเนี่ยกิ้งอุดหนุนทั้งธุรกิจท่องเที่ยวหลักแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวรองนะคะกิ้งจะพาลูกสาวไปดู ปาวานบูด้าค่ะ
อ๋อครับผมที่ไหนเอ่ย
แถวเขาเรียกบางกะบูนค่ะอาจารย์
จังหวัดอะไร
จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยนะคะ
อ๋อเหรอบ้านเกิดโอเค
แต่ว่า ใช่ใช่ค่ะ
อืม
ก็อุดหนุนนะคะทั้ง ธุรกิจท่องเที่ยวหลักแล้วก็ธุรกิจท่องเที่ยวรองนะคะวันนี้เสียดายอาจารย์เวลาหมดเร็วไปสักนิดหนึ่งนะคะก็อาจารย์วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่ทำให้อิงได้เห็นภาพนะคะว่าจะทำอย่างไรนะคะในการท่องเที่ยวไทยเนี่ยให้มีรายได้ที่ยั่งยืนเลยก็เท่าที่ฟังอาจารย์มาเนี่ยก็คือเราควรจะมุ่งเน้นจังหวัดที่สร้างรายได้ท่องเที่ยวหลัก16จังหวัดนะคะที่อาจารย์เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะคะแล้วก็แต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีกลยุทธ์สำหรับนักท่องเที่ยวที่แตกต่างกันไปนะคะกับนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็ยังต้องมุ่งเน้นนะคะกลุ่มนักท่องเที่ยวที่มีการใช้จ่ายทั้งรายการท่องเที่ยวหลักแล้วก็ท่องเที่ยวรองครบทั้ง12สาขาซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มท่องเที่ยวขนาดเล็กใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าจะช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องนำเข้านักท่องเที่ยวจำนวนมากแต่ว่ากลับสร้างรายได้แล้วก็ยั่งยืนไปในตัวด้วยอันนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องมากเลยครับสรุปได้ดีเลยครับ
ได้ค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดร.อนันต์ วัฒนกุลจรัสอีกครั้งนะคะที่มาร่วมพูดคุยในรายการกับเราค่ะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะติดตามพอดแคสต์ของคณะพัฒนาการเศรษฐกิจได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์มาด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สามารถติดตามพวกเราได้ที่พอดแคสต์คือเรื่องมันเป็นแบบนี้ ทาง Spotify YouTube หรือ Facebook ECON NIDA Fanpage กด Follow Subscribe หรือถ้ามีประเด็นอะไรอยากรู้ แนะนำติชมกันเข้ามาได้ มากันเยอะๆนะครับ มาสิ มา